การรักษาด้วยไฟฟ้า Electroconvulsive therapy E C T เป็นวิธีรักษาผู้ป่วยจิตเวช โดยใช้กระแสไฟฟ้ากระตุ้นสมอง เพื่อให้เกิดอาการชักที่ควบคุมได้ ซึ่งช่วยปรับสมดุลสารสื่อประสาท และบรรเทาอาการทางจิต การรักษาด้วยวิธีนี้มักนิยมใช้ในผู้ป่วยโรค Major Depressive Disorder Bipolar Disorder Manic Episode และโรคจิตเภท โดยเฉพาะในผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรง ไม่ตอบสนองต่อการรักษาด้วยยา หรือไม่สามารถทนต่อผลข้างเคียงของยาได้ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเมย์ค่ะ เป็นนักศึกษาพยาบาลหลังจากฝึกงานในแผนก E C T แล้ว วันนี้เมย์มีนัดทบทวนความรู้เรื่องการรักษาด้วยไฟฟ้า กับเพื่อนชื่อแก้มค่ะ ไปทบทวนความรู้ผ่านประสบการณ์ของเราทั้งสองคนด้วยกันนะคะ
Don't call me now, 'cause I'm better off without you. I don't need you around, don't need no one to hold me down. I said, don't call me now, 'cause I'm better off without you. I don't need you.
โอ้โห วันนี้เหนื่อยสุดๆเลย แต่ก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะมาก โดยเฉพาะเกี่ยวกับ E C T จริง เราเคยเรียนมาบ้างตอนเรียน แต่พอได้เห็นจริง ๆ มันรู้สึกต่างกันไปเลยนะ ไม่คิดว่าไง ใช่ เราเองก็รู้สึกแปลกใจ ตอนแรกเราคิดว่าการรักษาด้วยไฟฟ้าจะดูรุนแรง แต่มันกลับเป็นกระบวนการที่มีการเตรียมตัวอย่างดีและปลอดภัย ใช่ปัจจุบันลักษณะกระแสไฟฟ้าที่ใช้ในเครื่อง E C T จะเป็น brief pulse wave คือกระแสไฟฟ้าจะถูกปล่อยออกมาเป็นช่วงคลื่นสั้นๆ โดยทั่วไปอยู่ระหว่าง เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์ เราจำได้เพื่อให้เกิดอาการชัก และกระบวนการชักใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้าถึงหกสิบ วินาที ด้วยนะ ใช่ใช่และเราสังเกตเห็นว่ามีการให้ยาระงับความรู้สึกและยาคลายกล้ามเนื้อก่อนทำ E C T ด้วยนะทำให้ผู้ป่วยไม่รู้สึกเจ็บปวด ใช่เลยเราจำได้ ประเภทการรักษาด้วยไฟฟ้า สามารถแบ่งเป็นสองประเภท ตามการใช้ยานำสลบ และไม่ใช้ยานำสลบ ไม่ใช้ยานำสลบเรียกว่า unmodified electroconvulsive therapy ใช้ยานำสลบเรียกว่า modified electroconvulsive therapy ที่เราเห็นวันนี้มีการใช้ยานำสลบคือ thiopental ซึ่งเป็นยาที่นิยมใช้ในปัจจุบัน และยาคลายกล้ามเนื้อได้แก่ซักซินิลโคลีเพื่อป้องกันการบาดเจ็บหรือกระดูกหักจากการชัก เราเรียกวิธีนี้ว่า modified electroconvulsive therapy นะ หลังฉีดยานำสลบเช่น thiopental เราต้องประเมินอะไรบ้าง หรือหลังฉีด รอจนผู้ป่วยหลับสนิท ประเมินโดยเขี่ยขนตา ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนอง eye rash reflex จึงให้ยาคลายกล้ามเนื้อ succinylcholine แล้วจำได้ไหม หลังฉีดยาคลายกล้ามเนื้อ พี่พยาบาลให้เราประเมินอะไรบ้าง ก่อนรักษาด้วยไฟฟ้า หลังจากให้ยาจะทำให้กล้ามเนื้อเกิด fasciculation ซึ่งเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่า ยาเริ่มออกฤทธิ์ อาการ fasciculation จะเริ่มเกิดบริเวณร่างกายส่วนบน แล้วไล่ลงไปจนถึงปลายเท้าจนหมด แสดงว่ากล้ามเนื้อมีการหย่อนตัวเต็มที่ หรือตรวจ plantar reflex ด้วยนะ ต้องไม่มีการตอบสนอง ใช่เลย หลังจากนั้นพยาบาลดมยาจะใช้ anesthetic mask ต่อกับ ambu bag และออกซิเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครอบจมูกเพื่อช่วยการหายใจของผู้ป่วย ใช่แล้ว เมื่อพร้อมแล้วแพทย์ทำการกดกระแสไฟฟ้าผ่านเข้าไปในสมองของผู้ป่วย เกิดการชัก ซึ่งเป็นการชักลักษณะ grand mal seizure คือมี tonic clonic movement มีทั้งเกร็งและกระตุก แล้วพอเริ่มทำ ECT เราเห็นว่าผู้ป่วยจะมีอาการชักเป็นช่วงสั้นๆ แล้วก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติเร็วมาก ผู้ป่วยจะมีเกร็งและกระตุก เราเรียกระยะ tonic และ clonic ใช่ไหม เม ทบทวนระยะของการชัก ให้เราฟังหน่อยสิ เมื่อกระแสไฟฟ้าผ่านเข้าในสมองของผู้ป่วย จะทำให้ผู้ป่วยเกิดอาการชัก แบบชัก ทั้งตัวที่เรียกว่า grand mal seizure ดังนี้
Don't call me now, 'cause I'm better off without you. I don't need you around, don't need no one to hold me down. I said, don't call me now, 'cause I'm better off without you. I don't need you around, don't need no one to hold me down.
ในระยะ clonic ต่อกับระยะ sleep ให้ระวังการหยุดหายใจที่นานเกินไป เมื่อเห็นว่าผู้ป่วยหายใจได้ดีแล้ว ให้จับศีรษะของผู้ป่วยตะแคง เพื่อป้องกันการสำลัก ในระหว่างนี้ ถ้ามีเสมหะต้องรีบดูดออก ใช่ เราจำได้ พี่พยาบาลวัดและบันทึกสัญญาณชีพ หลังการชักทันทีหนึ่งครั้ง และวัดซ้ำอีกครั้ง หลัง ห้า นาที สังเกตการหายใจระดับความรู้สึกตัวและความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือด จะพบ บี พี สูง pulse เร็วมากเกิดชั่วคราว แต่หลังชักจะค่อยๆ ลดลงมาปกติ สังเกตอาการเขียวคล้ำ cyanosis บริเวณปลายมือปลายเท้าว่ามีภาวะพร่องออกซิเจนหรือไม่ หากปกติให้ย้ายผู้ป่วยไปห้องพักฟื้น ใช่ และให้ผู้ป่วยได้รับออกซิเจนทางจมูก จนกว่าการหายใจจะกลับมาเป็นปกติ หากผู้ป่วยมีอาการสับสน หรือกระสับกระส่าย ต้องเฝ้าระวังอุบัติเหตุด้วยนะ ใช่เลย เพราะหลังระยะหลับ sleep phase ผู้ป่วยจะเข้าสู่ระยะระยะสับสน confused phase หลังจากตื่น ซึ่งพี่พยาบาลให้เราประเมินสัญญาณชีพทุก สิบห้า นาทีเลย จนครบ หนึ่ง ชั่วโมง เราจำได้ในช่วงแรกที่วัด ความดันโลหิต ผู้ป่วยจะสูง และจะค่อยๆ ลดลงจนเป็นปกติ แล้วเมย์จำได้ไหม อาการข้างเคียง และภาวะแทรกซ้อนของการรักษาด้วยไฟฟ้ามีอย่างไรบ้าง อาการข้างเคียงที่เกิดขึ้น แบ่งออกเป็น สาม ระยะดังนี้นะ ขณะทำการรักษาด้วยไฟฟ้าในช่วงที่ปล่อยกระแสไฟฟ้า หนึ่ง. ผลกระทบต่อหัวใจและหลอดเลือด เช่น หัวใจเต้นผิด จังหวะพบได้ร้อยละ เจ็ดสิบ เป็นแบบชั่วคราวเท่านั้น ส่วนหัวใจหยุดทำงาน cardiac arrest พบได้น้อยมาก จะเกิดในขณะที่ชักแบบเกร็งและกระตุก ซึ่งจะหยุดเต้นประมาณ สองถึงห้า วินาทีเท่านั้น ก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้ สอง. Prolonged seizure คือการชักมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาที ถ้ามี hypoxia นานจะยิ่งทำให้มีอาการสับสน confusion และลืมชั่วขณะมากขึ้น
Don't call me now, 'cause I'm better off without you. I don't need you around, don't need no one to hold Me down. I said, don't call me now, 'cause I'm better off without you. I don't need you around, don't need no one to hold me down.
แล้วหลังการรักษาด้วยไฟฟ้า ผู้ป่วยบางคนอาจมีคลื่นไส้อาเจียน และปวดศีรษะได้ใช่ไหม ใช่เลย หลังทำการรักษาด้วยไฟฟ้า อาจพบอาการข้างเคียงช่วงสั้นๆ หนึ่ง ปวดศีรษะ เป็นอาการข้างเคียงที่พบมากที่สุด สอง คลื่นไส้อาเจียน เวียนศีรษะ มักจะเกิดกับผู้ป่วย หลังจากหยุดชัก สาม อาการสับสน มึนงงมักจะเป็นชั่วคราว หลังจากทำการรักษาด้วยไฟฟ้า ใช่แล้ว เราจำได้ หลังทำเสร็จบางคนอาจมีอาการงุนงง สับสน หรือลืมบางอย่างชั่วคราว แต่ส่วนใหญ่อาการดีขึ้น หลังจากนั้นไม่นาน หลังทำการรักษาด้วยไฟฟ้า ผู้ป่วยบางคนจะหลงลืมใช่ไหม ใช่เลย โดยอาการหลงลืม amnesia เป็นอาการที่มีผลกระทบกับผู้ป่วยมาก มักพบภายหลังการรักษาด้วยไฟฟ้าครั้งที่ สี่ เป็นต้นไป ผู้ป่วยจะเสียการเรียนรู้การจดจำข้อมูลใหม่ และการลืมไปข้างหลัง คือผู้ป่วยจะระลึกถึงความหลังได้ยาก โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดก่อน หรือใกล้กับช่วงที่รักษาด้วยไฟฟ้า อาการหลงลืมที่เกิดขึ้นเป็นแบบชั่วคราว และหลังจากหยุดการรักษาด้วยไฟฟ้า ผู้ป่วยจะมีอาการดีขึ้นภายในระยะเวลา หนึ่งถึงหก เดือน แล้วเราจะให้การดูแลผู้ป่วยอย่างไรดี พยาบาลไม่ควรถามเรื่องซับซ้อน หรือต้องใช้ความคิดหรือความจำ เพราะจะทำให้ผู้ป่วยกังวลมาก ที่นึกเรื่องราวเกี่ยวกับตนเองไม่ได้ ในระยะนี้พยาบาลอาจจะต้องให้ความรู้ใหม่ reorientation เกี่ยวกับวัน เวลา สถานที่ บุคคลที่อยู่รอบข้าง และข้อมูลด้านอื่น ๆ เช่น ทบทวนเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวัน และกิจกรรมต่างๆ ในหอผู้ป่วย ตามความเหมาะสม โอเค เราต้องให้ความรู้ใหม่ที่จำเป็น และอธิบายให้ผู้ป่วยเข้าใจ ความทรงจำจะค่อยๆ ฟื้นตัวภายในระยะเวลา สอง สัปดาห์ถึง หก เดือนใช่ไหม ใช่เลย และเราต้องอธิบายให้ผู้ป่วยเข้าใจถึงอาการข้างเคียงที่เกิดขึ้น จะค่อยๆ หายไป ความจำจะค่อยๆ กลับมา อาการปวดศีรษะและปวดหลังก็จะค่อยๆ หายไปเช่นกัน และควรเปิดโอกาสให้ได้พูดถึงความกลัว ความวิตกกังวลจากการรักษาด้วย ECT ด้วยนะ แล้วอาการปวดศีรษะล่ะ เราจะดูแลอย่างไร แก้มทบทวนให้เราฟังหน่อย ปวดศีรษะ ประคบเย็นแล้วนอนพัก สามสิบ นาทีถึง สอง ชั่วโมง หากอาการไม่ดีขึ้น ให้ทานยาบรรเทาปวด ผู้ป่วยบางคน ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดหลัง ซึ่งเกิดขึ้นจากความรุนแรงของการชักได้ ส่วนภาวะกระดูกกระดูกหัก และข้อเคลื่อนจะค่อนข้างน้อย เพราะเป็นการรักษาแบบ Modify ECT ดังนั้นหลังจากการรักษาด้วยไฟฟ้าเราต้องให้ผู้ป่วยได้พักผ่อนนะ อย่าเพิ่งกระตุ้นทำกิจกรรมมาก เพราะผู้ป่วยอาจเกิดอุบัติเหตุจากการมึนงงได้ โอเคเลย แล้วการรักษาด้วยไฟฟ้าแพทย์มักพิจารณาใช้ในผู้ป่วยประเภทไหนบ้าง หรือเราจำได้อาจารย์บอกว่า ECT ใช้ได้ผลดีกับผู้ป่วย Major Depressive Disorder ที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาด้วยยา มีอาการรุนแรง เช่นฆ่าตัวตายอย่างเฉียบพลัน ผู้ป่วย Bipolar Disorder ที่มีภาวะ Manic Episode และถ้าผู้ป่วยได้รับยาลิเธียมด้วย ต้องงดทานยาก่อนทำ ECT อย่างน้อย สี่สิบแปด ชั่วโมงด้วยนะ ผู้ป่วยที่เป็นโรคจิตเภทชนิด catatonic schizophrenia ซึ่งมีความผิดปกติของการเคลื่อนไหวอย่างรุนแรง และยังนำมาพิจารณาใช้ในผู้ป่วยจิตเภทเรื้อรังที่ใช้ยารักษาไม่ได้ผล ผู้ป่วยที่ทนต่อผลข้างเคียงของยาไม่ได้ ผู้ป่วยที่ตอบสนองต่อการรักษาด้วยยาไม่ดี และตอบสนองต่อ ECT ดี
바보야 오늘은 안 된다고 말하지 마.
เข้าใจแล้ว ผู้ป่วยของเราสมมุติชื่อคุณ เอ เป็นโรคจิตเภทชนิดหวาดระแวง แต่ไม่ยอมทานยา บอกมีผลข้างเคียงมาก รับประทานยาแล้วอาการไม่ค่อยดีขึ้น ผู้ป่วยจึงต้องรักษาด้วยไฟฟ้าทั้งหมด สิบ ครั้ง และแพทย์จะพิจารณาว่าจะทำต่อหรือไม่ คนไข้ของเราสมมติชื่อคุณบี เป็นโรคไบโพล่า manic episode ตอนนี้อาการดีแล้ว เราดูประวัติตอนเราพูดมาก ไม่มีสมาธิ มีโครงการให้คิดมากมาย นอนและรับประทานอาหารน้อย เพราะรู้สึกว่าเสียเวลา หลังรักษาด้วยไฟฟ้า ได้ครบ แปด ครั้ง อาการดีขึ้นมาก มีสมาธิขึ้น จากที่เราได้เรียนรู้ว่าการรักษาด้วย ECT ไม่ใช่การรักษาที่ใช้กับทุกคน เช่น คนที่มีปัญหาทางสมอง หรือหัวใจบางอย่าง อาจเสี่ยงเกินไปที่จะรับการรักษาแบบนี้ ใช่ เช่น คนที่มีเนื้องอกในสมอง เลือดออกในสมอง หรือโรคหัวใจบางอย่าง เช่น หัวใจเต้นผิด จังหวะรุนแรง อาจมีความเสี่ยงสูง ผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องปอดก็ต้องระวังด้วยนะ เราจำได้พี่พยาบาลบอกว่า กรณีผู้ป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูง ต้องให้ผู้ป่วยรับประทานยาความดันก่อนไปทำด้วยนะ และให้ดื่มน้ำน้อยๆ ประมาณ สามสิบ ซีซี พร้อมเขียนบันทึกแจ้งให้ชัดเจนในชาร์ตด้วยนะ และถ้าความดันสูงมากคุมยังไม่ได้ก็ต้องงดไปก่อนนะ ใช่แล้วเราจำได้ ขณะรักษาด้วยไฟฟ้า ความดันโลหิตจะสูงขึ้น และจะค่อยๆ ลดลง ถ้าไม่ทานยาลดความดันไป จะเกิดอันตรายต่อผู้ป่วยได้ เรามาทบทวนกันดีกว่า แล้วผู้ป่วยต้องเตรียมตัวก่อนทำ ECT ยังไงบ้างนะ พยาบาลต้องให้ผู้ป่วยลงนามในใบยินยอม เพื่อยืนยันความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการนี้ตามพรบสุขภาพจิตมาตรา สิบแปด นอกจากนี้ยังต้องให้ความรู้เกี่ยวกับขั้นตอนการรักษา โดยบอกว่าผู้ป่วยจะไม่รู้สึกเจ็บปวด จะได้รับยานำสลบและยาคลายกล้ามเนื้อ และจะมีแพทย์พยาบาลดูแลอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้พยาบาลยังต้องเตรียมผู้ป่วยด้านร่างกาย เช่นงดน้ำและอาหาร หก ชั่วโมงก่อนทำ ถอดฟันปลอม เครื่องประดับ ทำความสะอาดร่างกาย และประเมินสัญญาณชีพ ถ้าพบว่ามีไข้ตอนเช้าก่อนทำ ต้องรายงานแพทย์ และเพราะอาจต้องงดการทำ ECT ไปก่อน ใช่เลย เดี๋ยวเราสรุปอีกครั้งนะ การเตรียมผู้ป่วยก่อนทำการรักษาด้วยไฟฟ้า ทั้งด้านร่างกายและจิตใจดังนี้เลย
Don't call me now, cause I'm better off without you. I don't need you around, don't need no one to hold me down. I said, don't call me now, cause I'm better off without you. I don't need you around, don't need no one to hold me down.
Cause I'm better off without you. I don't need you around, don't need no one to hold me down.
ดังนั้น การดูแลผู้ป่วยรับการรักษาด้วยไฟฟ้า เราจึงต้องเตรียมความพร้อม และดูแลผู้ป่วย ทั้งก่อนทำการรักษา ขณะทำการรักษา และหลังการรักษาเนอะ ใช่เลย พยาบาลต้องคอยสังเกตอาการของผู้ป่วยตลอดเวลา และให้การสนับสนุนทางจิตใจเพื่อลดความกลัวและความวิตกกังวลด้วยนะ เรารู้สึกว่าการได้ฝึกงานที่นี่ช่วยให้เราเข้าใจผู้ป่วยจิตเวชมากขึ้น เข้าใจการรักษาด้วยไฟฟ้ามากขึ้น พี่พยาบาลให้ความรู้เราดีมาก แล้วอย่าลืมนะ ไม่ควรพูดว่ารักษาด้วยการช็อตไฟฟ้า เพราะผู้ป่วยจะรู้สึกกลัวมากขึ้น ใช่ และพยาบาลต้องมีทั้งความรู้และความเข้าใจในจิตใจของผู้ป่วย เพื่อให้การดูแลอย่างมีประสิทธิภาพ ที่สำคัญ การรักษาด้วยไฟฟ้าเป็นกระบวนการที่ซับซ้อน และต้องอาศัยทีมสหวิชาชีพ ดังนั้น พยาบาลจำเป็นต้องมีความรู้เกี่ยวกับขั้นตอนการรักษา การเตรียมผู้ป่วยก่อนทำการรักษา การดูแลขณะทำการรักษา และการเฝ้าระวังอาการหลังทำการรักษา เพื่อให้สามารถดูแลผู้ป่วยได้อย่างปลอดภัย และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ พยาบาลต้องมีทักษะในการสื่อสารที่ดี เพื่อให้ผู้ป่วยรู้สึกมั่นใจและไว้วางใจทีมรักษา นี่เป็นอีกบทบาทที่สำคัญของเราเลยนะ เห็นด้วย การรักษาด้วยไฟฟ้า อาจฟังดูน่ากลัวสำหรับหลาย ๆ คน แต่หากเราให้ข้อมูลที่ถูกต้องและดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิด เราสามารถช่วยให้พวกเขากลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้
You, I don't need you around, don't need no one to
การรักษาด้วยไฟฟ้า หรือการรักษาด้วยการทำให้ชักด้วยไฟฟ้า Electroconvulsion Therapy E C T หมายถึง การรักษาผู้ป่วยที่มีความผิดปกติทางจิต โดยใช้กระแสไฟฟ้าจากเครื่องทำการรักษาด้วยไฟฟ้าในปริมาณที่เหมาะสม ผ่านเข้าไปในสมองในระยะเวลาสั้นๆ ทางขั้วตัวนำไฟฟ้า Electrode ซึ่งวางไว้บริเวณขมับ frontotemporal ทั้งสองข้างหรือข้างเดียว ทำให้เกิดอาการชักเกร็ง กระตุกทั้งตัว grand mal seizure หรือ tonic clonic convulsion ผลจากการชักทำให้เกิดประสิทธิภาพด้านการรักษาอาการทางจิตบางอย่างดีขึ้น เป็นการรักษาทางเลือกด้านร่างกาย physical therapy ตามทฤษฎีชีวการแพทย์ biomedical theory
ทบทวนความรู้โดยตอบคำถามกันก่อนจบค่ะ ข้อที่ หนึ่ง ผู้ป่วยตามข้อใดที่บ่งชี้ว่าควรได้รับการบำบัดด้วยไฟฟ้า หรือ E C T
เฉลยคำตอบข้อ สี่ โรคอารมณ์สองขั้วที่มีอาการคลุ้มคลั่ง ข้อบ่งชี้ในการรักษาด้วยฟ้า Major Depressive Disorder ไม่ตอบสนองต่อการรักษาด้วยยา มีอาการรุนแรง เช่นฆ่าตัวตายอย่างเฉียบพลัน Bipolar Disorder ที่มีภาวะ Manic Episode Schizophrenia ชนิด Catatonic Schizophrenia ผู้ป่วยจิตเภทเรื้อรังที่ใช้ยารักษาไม่ได้ผล ทนต่อผลข้างเคียงของยาไม่ได้ สอง ข้อใดเป็นอาการไม่พึงประสงค์ของการรักษาด้วยไฟฟ้าที่พบบ่อย เฉลยคำตอบ D การสูญเสียความจำระยะสั้นเป็นอาการไม่พึงประสงค์ที่พบบ่อยจากการรักษาด้วยไฟฟ้า ซึ่งความทรงจำจะค่อยๆ ฟื้นตัวภายในระยะเวลา สอง สัปดาห์ ถึง หก เดือนอาการชัก ไม่ได้เป็นอาการที่ไม่พึงประสงค์ แต่เป็นอาการที่ต้องการให้เกิด สมองถูกทำลายไม่ได้เกิดจากการรักษาด้วยฟ้า ข้อที่ สาม เหตุผลที่ต้องใช้ยาคลายกล้ามเนื้อก่อนทำ E C T คือข้อใด เฉลยคำตอบ B ยาคลายกล้ามเนื้อซัคซินิลโคลีนช่วยลดความรุนแรงของอาการชัก ทำให้ลดความเสี่ยงของกระดูกหัก และข้อเคลื่อน เราเรียกวิธีนี้ว่า Modified Electroconvulsive Therapy ข้อที่ สี่ การดูแลผู้ป่วยหลังทำ E C T ที่เหมาะสมคือ ข้อใด เฉลยคำตอบ A ให้ผู้ป่วยนอนพัก สามสิบถึงหกสิบ นาที และสังเกตอาการหลังทำ E C T ผู้ป่วยอาจมีอาการสับสนและอ่อนล้า จึงควรให้พักผ่อนและเฝ้าระวังอาการอย่างใกล้ชิด ข้อสุดท้ายข้อที่ ห้า ขณะที่ผู้ป่วยรับการรักษาด้วย E C T พยาบาลควรระมัดระวังอาการในข้อใดที่เป็นอันตรายที่สุด เฉลยคำตอบคือข้อ C การหยุดหายใจนาน prolonged apnea กระบวนการชักใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้าถึงหกสิบ วินาที ในระหว่างที่ผู้ป่วยชักเกร็งกล้ามเนื้อต่างๆ ในร่างกายจะเกร็ง รวมถึงกล้ามเนื้อทางเดินหายใจ ดังนั้นผู้ป่วยจะหยุดหายใจได้ การหยุดหายใจจะหายไปเองภายใน สามสิบ วินาที แต่หากการหยุดหายใจนานกว่า สามสิบ วินาที อาจทำให้สมองขาดเลือดและเสียชีวิตได้ จบกันไปแล้วสำหรับการทบทวนความรู้การพยาบาลผู้ป่วยที่รักษาด้วยไฟฟ้าของนักศึกษาพยาบาล อย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหาเพิ่มเติมนะคะ เพื่อจะได้มีความเข้าใจมากขึ้น สามารถให้การพยาบาลผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพ
Don't call me now, 'cause I'm better off without you.